นะฮะประเด็นนี้เมื่อเช้าผมยอมทิ้งงาน รอมาแล้วตั้งแต่สามสิบมันจะแจ้งจับลูกหลานพี่น้องประชาชนออกไปชุมนุม ผมตบเพื่อสั่งสอนให้มันรู้ว่าคนเห็นต่างก็มีอย่าเลียจนเกินไป ผมอายุหกสิบสองปี จะเป็นอะไรผมไม่หมาย ผมไม่แคร์ผมอยากให้เห็นว่า คำว่าประชาธิปไตยทุกคนต้องยอมรับความเห็นต่างแต่มึงอย่าเกินเลยจนเกินไป หลายปีมานี้ นายนี้เป็นนักร้องดังกว่านักร้องแรปนักร้องลูกทุ่งเกินไป เหตุผลนี้ผมจึงมาตอบสั่งสอน ผมตั้งใจแบบนี้จริงๆ ถ้าผมถูกดำเนินคดีผมพร้อมที่จะเข้าขบวนการยุติธรรม หมายเลขเบอร์โทรของผม ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม ห้า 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 หรือเข้าไปใน YouTube ช่องศักดินาเสื้อแดงต่อต้านเผด็จการ นอกเหนือต่อต้านเผด็จการแล้วจะตบพวกนักการเมืองที่มันอวยจนเกินเหตุ จนกว่าชีวิตผมจะหาไม่นี่คือคำพูดชัดเจนผมให้สัญญาพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงคำไหนผมทำตามคำนั้นนั่นคือสัจจะของผมประเทศนี้ของพี่น้องประชาชนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่งที่มีอำนาจและถือว่าตัวเองเป็นใหญ่ด้วยความเคารพสุดท้ายนี้ขอกราบขอโทษปอทที่เป็นสำนักงานตำรวจแห่งที่เป็นสำนักงานของตำรวจแห่งชาติ ที่ผมมาทำแบบนี้ถ้าผมผิดดำเนินคดีผมได้ ผมผิดดำเนินคดีผมได้ขอบพระคุณมากครับที่สื่อ นายวีรวิทย์รุ่งเรืองศิริผล เข้าไปในไอ้ Google พิมพ์ชื่อผมขึ้นเลย นะครับขึ้นเลย
วันนี้เรามาในฐานะอะไรครับ
มาฐานะเพื่อตบไอ้นักร้องให้มันหยุดร้องสักทีหรือมันร้องก็ร้องสิ่งที่ควรจะร้องไม่ใช่ว่าร้องคนเห็นต่างจนเกินไป เหตุผลแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากคอแห้ง